เดี๋ยวนี้มันก็มีหมู่โจรมาบ่อยนะ นี่เดี๋ยวดูที่ซ่อนของลับของฉันมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่มีใครมาทำอะไรฉันได้หรอก นี่อันนั้นกล่องปลอมมันมี TNT อยู่ข้างล่าง ใครเปิดก็ตูม
เดี๋ยวกูภาพตัวโจร
เนี่ย ฉันจะลงไปตัดไม้สักหน่อยนะ เดี๋ยวขวานเพชรของฉัน ไปดีกว่า โอ้ย ไปดีกว่านะ โอเค ไปตัดไม้ดีกว่า ไปเลย ใช้สเต็ปเดิม ฉันจะมาขโมยของของแก ฉันแอบตามตูดแกมาอยู่ แต่ฉันไม่รู้วิธีเคล็ดลับของแกนั่นเอง ฉันเห็นกล่องแกแล้วล่ะ แต่แกก็ไม่มีวันจับฉันได้หรอก เพราะแกไม่รู้ ฮ่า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 หัวเราะเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค ก่อนที่เราจะไปขโมยเราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อน นี่กางเกงใน ทุกคนเห็นกางเกงในของฉันแล้ว เปลี่ยน ไปขโมยกล่องมันดีกว่า ไปเลยไปขโมยกล่องมัน นั่นแหละ เดี๋ยว เสียงอะไรด่า โอ้ยไอ้ชาไอ้ชิบหาย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทำไม
โยเบาๆจะอัดแล้ว